ทราบภารกิจ
กลับมาแล้วค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่กับซ่ารับเชิญของเราแล้วนะคะ
ครับ
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นหนุ่มฮอตของเรานะคะ ที่เมื่อกี้นี้บอกไปแล้วว่าโหเพลงก็ล้ำมิวสิกวิดีโอก็ล้ำตอนนี้ทำธุรกิจก็ล้ำอีกแล้วนะคะ เป็นธุรกิจเกี่ยวกับ eyewear นั่นเองนะคะตอนนี้อยู่กับหนุ่มกอล์ฟ
ครับ
พิชญะแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
นี่นักธุรกิจเจ้าของแบรนด์ O.M.F.G
ครับ
ครับ
นี่โอ้โหนี่มีแฟนคลับมาด้วย เดี๋ยวให้ทักทายแฟนๆที่อยู่ที่นี่แล้วก็ที่บ้านก่อนเลยดีกว่า
ครับ ก็สวัสดีแฟนๆที่อยู่ที่นี่ครับ
บอกมือกันใหญ่เลย
ก็เมื่อกี้ก็เจอแล้ว
ค่ะ
อ๋อเจอกันแล้วนะฮะ
ก็สวัสดีแฟนๆที่อยู่ที่บ้านนะครับ
ค่ะ
ครับ
กอล์ฟพิชญะครับครับ
อืม
หลายคนก็สงสัย เอ๊ะเป็นศิลปินอยู่ดี
ฮะ
เอ๊ะทำไมมาหันมาทำธุรกิจด้านนี้ที่มาที่ไปคืออะไรคะ
อืม
ก็จริงๆเป็นคน ชอบแว่นอยู่แล้ว
ค่ะ
สะสมแว่นแล้วก็ชอบแว่นล้ำๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยอยากคิดว่าถ้าทำธุรกิจชิ้นหนึ่งที่เป็นชิ้นเป็นอันอยากทำอะไรที่เรารัก
อืม
ครับ
ทำอะไรที่เราชอบครับ
อืมอืม ก็คือแว่น
ซึ่งจริงๆแว่นไอตัวแมวๆเนี่ยคือมันเหมาะกับผู้หญิงมากกว่าด้วยซ้ำ
อืม
เราคือไม่ได้ใส่ออกสื่อเลยอะไรอย่างนี้แต่ว่าเรามีความสุขที่เห็นคนอื่นใส่ของเราครับ
โอ
มากกว่าอะไรเงี้ยเวลาทำออกมา
้
และถึงชื่อยี่ห้อดีกว่าชื่อแบรนด์ครับผม O.M.F.G ครับผมหลายๆคนอาจจะสงสัยปกติเคยได้ยินแต่
อืม ค่ะ อืม
OMG อะไรอย่างงี้ใช่
เออ
OMG
ไหม
มีความหมายอะไรยังไงคะ
เออ
ก็รู้ๆกันนะครับ
ค่ะ
<laughs> แต่ว่าก็ถ้าอีกแบบหนึ่งมันก็คือ O.M.F.G ก็ Oh My Funking Glasses
นี
อืม
ครับก็คือแว่นที่มีออกแบบด้วยความมันความสนุกสนานความ
่ ค่ะ
ครับ
ชัดเจนของดีไซน์อะไรเงี้ยครับก็ประมาณนั้น
อือฮึอืม ค่ะ
ครับ
ทีนี้พื้นฐานเนี่ยทราบมาว่าชอบแว่นอยู่แล้วก็เลยทำอะไรที่เราชอบก็คือทำแว่นแต่ว่ามีแรงบันดาลใจอื่นอีกไหม
ครับ ครับ มีครับมีอยู่2อย่างคือ
ค่ะ
หนึ่งก่อนอันแรกเลยนะครับคือคุณพ่อ
อืม
ทำธุรกิจอยู่แล้วแล้วก็
อืม
สนับสนุนเราตลอดในด้านธุรกิจบอกว่าทำไมเราไม่ทำในเมื่อเรามีไอเดียในการ
อืม
ครับ
วาดรูปการดีไซน์ออกแบบอะไรเงี้ยก็เลยเขาก็เลยแบบบอกว่าเราควรทำนะก็จนวันนี้ก็ได้ทำอันนี้ออกมาอีกคนนึงก็คือสตีวีบอยครับ
ค่ะ อืม อืม
เป็นดีไซเนอร์ของแว่นตาของ Lady Gaga ครับ
อืม ทำไมคะ
ซึ่งใน MV Black Hole เขาเป็นคนทำแว่นอันนั้นให้กอล์ฟอะครับ
โอ
อ๋อทำให้เลยใช่ไหม
ที่พอดีกอล์ฟ ดิวกับเขา
้
ครับ
คือมันชื่อ
ค่ะ
SB Shade อะครับของเขา
ค่ะ
ทำให้ Lady Gaga The Frame อะครับเสร็จแล้วเขาทำแล้วทำให้เราก็เลยรู้สึกว่า
อืม จำได้
เฮ้ยเขายังทำแบบเป็น handmade แล้วเขาก็เลยมีแบรนด์ของตัวเองอะไรเงี้ยเราก็ inspire เราให้แบบเราทำเป็นแบรนด์ของตัวเองอะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะ อืม แล้วตอนที่เราลุกขึ้นมาทำแบรนด์เนี่ยมีใครแบบคอยให้กำลังใจ
ครับ
support สนับสนุนยังไงบ้างนอกจากครอบครัวแล้ว
ก็นอกจากครอบครัวก็มีเนี่ยครับแฟนๆ
<laughs> แฟ
<laughs> แล้วก็แฟนๆที่นี่แล้วก็แฟนๆที่บ้าน
นๆ ค่ะ เนอะแฟนที่บ้าน
<laughs> ไม่ใช่
แล้วตอนนี้ทำออกมากี่คอลเลกชันแล้วครับผม
<laughs> เออ
ตอนนี้มีอยู่2คอลเลกชันนะครับ
ค่ะ
ครับ
คือเราไม่ได้ คาดหวังว่ากระแสมันจะดีเท่า
อืมอืมอืม
ที่เราเห็นอยู่เนี่ยเพราะเราก็เลยทำมาแค่2คอลเลกชันแล้วก็ไม่ได้ผลิตเยอะด้วยซึ่งตอนนี้Cat
ค่ะ อืม ค่ะ
Eye จะหมดแล้ว
ไว้ตายแล
โอ้จะหมด้แล้วเหรอฮะ
วใครยังไม่มีต้องรีบนะคะ
ใช่แบบ ตกใจนิดนึงคือก็คือทำออกมาน้อยๆก่อนเพราะ
ค่ะ
ครับ
ว่าคุณพ่ออยากให้แบบ
ค่ะ
ให้ลองเริ่มจากเล็กๆก่อน
อืม
ดูกระแสก่อนด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วก็ค่อยโตไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
อ๋อแล้วอย่างนี้มีของผู้ชายไหมครับหรือว่ามันมีอีกรุ่น
ก็ของผู้ชาย
ก็จริงๆ
หนึ่งที่เป็น
ก็มี
อีกรุ่นหนึ่งมันเป็นยูนิเซ็กซ์ครับอี
ของผู้ชายใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ๋อใส่ได้หมดเลยทั้งผู้ชายผู้หญิง
กรุ่นหนึ่งมันจะเป็นใช่ใช่แต่ว่า เร็วๆนี้ในอีกไม่กี่เดือนก็จะทำรุ่นดีไซน์ใหม่มาเพราะตอนนี้ดีไซน์รุ่นแบบใหม่เสร็จแล้วมีของ
ค่ะ
ครับ
ผู้ชายของผู้หญิงครับ
โอ
ถามถึงขั้นตอน้การดีไซน์บ้างดีกว่า
ครับ
เออ
ครับผม
กว่าจะได้แบบนี้เนี่ยคือพี่กอล์ฟเนี่ยคือวาดเป็นแปลนออกมาสเก็ตภาพออก
ครับ
เป็นแปลนอย่างกับทำสวนเลย
มาเองก่อนหรือเปล่า
คือก่อนจะวาดจะคิดก่อนว่าเราจะทำแว่นให้ใคร
แล้วทำแว่นไง ครับ อ๋อ
ทำแว่น
อ่า
ให้ผู้หญิงหรือผู้ชายเน้นผู้หญิงผู้ชายมากกว่า
ครับ
อืม
ซึ่งคราวแรกเนี่ยเน้นผู้หญิงมากกว่าเพราะว่าผู้หญิงจะเป็นคนซื้อ
อืม เออผู้หญิงชอบ
ครับ
ใช่ชอบช้อปปิ้ง
ใช้จ่ายเออ
อ่า
แต่ว่า
เครียดก็จ่ายเงิน
ครับ
คราวนี้ก็จะคิดว่าออกให้ผู้หญิงผู้ชายด้วยเพราะว่าเราอยากใส่เอง
ว้า
อ่าใช่ผมดูในอินสตาแกรมอยู่ผมก็อยาก
ค่ะ
ครับ
ใส่
อืม
ฮะ
คือรู้สึกว่าพอมันมีแบรนด์เรามาแล้วเราควรมีอะไรที่แบบเราใส่แบบ
ครับ
present ออกมาได้แบบเป็นแบบในของผู้ชายด้วย
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าออกแบบแล้วก็วาดออกมาว่าอยากได้ทรงไหน
อืม อืม
ครับ
ดูว่า
อืม
คนเขาชอบทรงแบบไหนกันแล้วเหมาะแบบไหนกับหน้าของแต่ละคนอะไรเงี้ยครับแล้วก็
ค่ะ
อ๋อ
วาดออกมาแล้วก็ดีไซน์ให้ไม่เหมือนใครคือหลักการก็คือไม่อยากทำให้แบบเหมือนแบรนด์อื่นๆที่ทำอยู่อะไรเงี้ยครับอืม
อื มอืมอย่างที่บอกว่าแว่นอันเนี้ยที่ชื่อ
อือฮึ
Cat Eye จริงๆแล้วชื่อรุ่นว่า Seduction ใช่ไหม
รุ่นคือ seduction ครับเป็นคนเขาเรียก
ค่ะ
cat eye เพราะว่ามันคือ cat
มันมีหูแมวใช่ไหมฮะ
แบบมันเป็นทรง มันคงเป็นทรงแบบ
เออ
เออ
ทรงแมวทั่วๆ
ใช
ใช่
ไปอะเขาก็เรียกอันนี้ง่ายกว่าแต่จริงๆคือ
่
seduction ความเสน่ห์ความยั่วยวนทางเพศ
อืม อ
อ๋
ซึ่งมันเหมือนกับ
ื
อ
คือเราเอามาจากความเป็นแมวอ่ะแมว
ม ค่ะ
ครับ
มันจะมีความเซ็กซี่เหมือนแบบ
ค่ะ
cat woman เหมือนอะไรเงี้ยแล้วมีเสน่ห์ยั่วยวนอยู่ตรงนั้นก็เลยตั้งชื่อเป็น
อืม
seduction
อืมอย่างชื่อรุ่นชื่อคอลเลกชันอะไรอย่างเงี้ยเรามีไอเดียหรือว่าคิดมาอย่างไง
ครับ
อืม
ก็อันนี้ไอ seduction แฟนช่วยคิด
ค่ะ อ๋อ
แฟนช่วยคิดแต่ว่าไอ้รุ่นแรกอะครับ Primo
ครับ
ค่ะ
Primo มันเป็นภาษาอิตาลีแปลว่า first อันดับแรกคือรุ่นมันเป็นรุ่นแรกที่ก๊อฟดีไซน์ออกมา
อืมค่ะ ก็เลยชื่อนี้
ใช่แล้วพอดีเป็นลูกค้าของคุณพ่อที่เป็นคน
อ๋อ
ค่ะ
ฝรั่งเศสนะครับ
ครับ
ค่ะ
พอดีคุณพ่อทำกระเป๋าอะไรพวกเนี้ยไมเคิลแองเจโลก็คือ
อ๋อ
มีลูกค้าที่รู้จักเขาก็แนะนำว่าเอ้ยทำไม
ค่ะ อืม
you ชอบแว่นไม่ทำเขาเคยทำแว่นมาก่อนเขาก็เลยบอกเราวิธีการทำแบบ
อืม อืม อืม
ว่า process มันต้องเป็นยังไงเราก็เลยเอ้ยเอองั้นขออนุญาตแบบใช้ภาษาของเขาเพราะว่าเขาเป็นคนแบบให้ไอเดียการความรู้เราเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยก็เลยตั้งเป็น
ค่ะ อื ม
Primo ครับ
โอ้ดีเนอะแล้วเป็นไงยากไหมคะพอได้มาลองทำอาชีพอีกหนึ่งแบบทำธุรกิจ
ครับ สองอันนี้ใช้เวลา1 ปีครับ
หนึ่งปี
1ปี
หนึ่งปีนี่ได้
หนึ่งปี
ใช่
ขนาดไหนฮะคือได้ออกมาเป็นแว่นจริงๆ
หนึ่งปีได้เป็นแว่น
เนี่ยครับเพิ่งได้เนี่ยคือทำทั้งหมด
เลย
เสร็จยังไม่ดันขายยังไม่อะไรนะ
1 ปี เพราะว่าออกแบบมาปุ๊บมันมีเรื่องของว่าทำ
ค่ะ
production แล้วคือทำ
ครับ
production ส่งตัวอย่างมามันไม่ถูกใจอย่างที่เราคิดเพราะเราอยากให้แบบโลโก้มันถ้าหยิบขึ้นมาดูจะเห็นมีโลโก้แบบ
อืม
อ่าด้านข้างแว่นตรง
นี่นะ
มันใส่เข้าไปข้างในเป็นแผ่นเหล็กอะครับแล้วก็
ขาแว่นใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เคลือบอีกทีเพราะมันจะมีปัญหาว่า
นี่ไง
ครับ
เอ้ยบางครั้งเราใช้โลโก้แล้วบางโลโก้มันหลุดออกมาอย่างเงี้ย
อืม ใช
อ่า
เราก็เล่ยไม่อยากให้มันหลุดเราเลยให้เขาเคลือบทับไปอีกทีอะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็ขาแว่นใส่สปริงอะไรพวกเนี้ยคือตอนแรก
อื
คือตอนแรกก็ไม่รู้เลยว่าต้องทำยังไงบ้างเพราะว่าเราแบบ
เราก็เริ่มจากศูนย์อ่ะ
ใหม่เริ่มจากศูนย์ก็ลองผิดลองถูกจนแบบจนแก้ไปแก้มาแล้วมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆก็ไม่อยากให้แบบเหมือนทำไม่เต็มที่แล้วแบบปล่อยของออกมามันก็ไม่ใช่ก็เอา
ครึ่งๆกลางๆดีแล้วทำสุดๆ
ให้มันสุดไปเลยดีกว่า
ครับ
พูดถึงกระแสนิดนึงเมื่อกี้บอกว่าโอ้โหก็ไม่คิดว่าจะได้รับกระแสตอบรับดีแบบนี้ดียังไงบ้าง
อืม
ก็
ชื่นใจขนาดไหน
<laughs> ก็จะหมดแล้ว Cat Eye จะหมดแล้ว
อ๋อจะหมดแล้ว
จะหมดแล้ว
ส่วน Seduction จะหมดแล้ว
ขอพูดอีกรอบนะระวัง
ก็ คือ
เอาแล้วอันอื่นหมดไปแล้วเหรอ
ไม่ใช่ ดีใจเครียดนะครับเนี่ยเครียดเลยอยากมีของ
อ๋อ ไม่มีของขายใช่ไหมเออเอา
ใช่
<laughs>
ทำไงอะอย่างนี้ก็สั่ง
ก็คือยังไม่แน่ใจแต่ว่าอาจจะทำเป็นรุ่นใหม่ไปเลยคือถ้าใครพลาดรุ่นนี้ก็คือไม่ต้องรออีกสักพักหนึ่งอะครับพักใหญ่ๆ
ทำเพิ่มไหมฮะ อ๋อ อืมค่อนข้าง limited อยู่
เพราะกะดีไซน์รุ่นใหม่ไปเลยใช่ทำให้มันเป็น limited นะครับ
อืมครับ
ค่ะ
ก็สำหรับกระแสก็มีพี่ๆเพื่อนๆในวงการก็ช่วยกันโปรโมทด้วยใส่ด้วย
หรอมี เหล่าบรรดาเซเลบริตี้ใส่ด้วยเรา
ใช
ใช่
มีภาพให้ดูด้วยนะคะว่ามี
่
อ่ะเดี๋ยวมาชมกันบ้าง
ใครใส่แว่นของ O.M.F.G กันบ้าง
ครับ
มีใครบ้าง
ครับมีพี่ชมน่ารักมากเลยพี่พลอยหอวัง
พี่ชมโอ้ ค่ะ
พลอยชมาน
โอ้น่ารักอ่ะ
ใช่ ก็จะแบบมัน
คืออันนี้จะหมดแล้ว
ใช่เต้ยแล้ว
โอ้
น้องน้องเต้ย
ย
มีแขกโฟแล้วก็พี่ไอ้หญิง
อืม
อืม มีหลายคน
ฮอตมากนะ
มีพลอย
แพรรี่
พี่ตุ๊กกี้
ชวา
พายตุกกี้พลอยพี่พลอยชาวาครับ ก็มีเพื่อนๆพี่ๆในวงการเขาช่วยสนับสนุนเราก็
สวยดี
อืม
ล่าสุดผมเห็นมีพี่โอปอก็ใส่นะฮะ
ครับ พี่ปอด้วย
ใช่ใส่กันเยอะจริง
ราคาเนี่ยถามเลยได้ไหมอยากรู้อะ
ได้ครับ
ๆพี่เกดเอาสักตัวไหมครับตรงนี้
ก็จริงๆจริงๆก็วางราคาคือก็ไม่อยากพูดเป็นราคาไทยอะครับเพราะ
อืม
ครับ
ว่าเดี๋ยวบางร้านเขาจะแบบราคาอาจจะแบบ ไม่เขาตั้งเซตไม่เท่ากันอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยให้ไปถามหน้าร้านดูเองแต่ว่าที่ก็ตั้งไว้คือSeduction
เปลี่ยนแปลก ค่ะ
คือ 220 US
ค่ะ
แล้วก็ Primo ประมาณ 170 US ครับ
อืม ค่ะ
อ๋อ Seduction
มี
ดอลลาร์ครับ US ดอลลาร์
ก็คือเป็นตัวท็อป
ออเดอร์จากต่างประเทศไหมคะ
มีครับมีออเด้อร์ให้ชิปปิ้งไว้อะไรเงี้ยครับแล้วก็มีอันนี้คือมีแคทวอล์กอันหนึงของลอนดอนนะครับ
โอ เขา อ๋อเหรอ ค่ะ อืม
เป็นแคทวอล์กแบบกึ่งปาร์ตี้ที่แบบเขาจะเปิดตัวนักร้องอะไรของเขาครับเป็นอยู่ในโซนแคมเดนของลอนดอนนะครับเขาบอกว่าเขาส่งมาขอยืมแว่นไปเดินแบบอะไรเงี้ยครับก็เอ้ยก็แบบ
อืม อืม หรอ
คือต่อให้มันจะเป็นแคทวอล์กเล็กๆไม่ใหญ่มากอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าแบบชาวต่างชาติมันให้การตอบรับที่แบบนี้เราก็รู้สึกว่าแสดงว่าดีไซน์เรามันก็พอได้อยู่อะไรเงี้ยก็ใช่ก็
ภูมิใจอ่ะ ล้ำไงล้ำใส่ปี 3,000 ก็ไม่เอา
3,000ก็ไม่เอา
<laughs> ผมถามนิดนึงได้ไหมครับพี่ก๊อฟว่าล็อตแรกที่
<laughs> ค่ะ
ครับ
ทำมาเนี่ยสำหรับตัว Seduction เนี่ย
อืม
มีจำนวนเท่าไหร่ฮะ
ก็ไม่เยอะครับหลักร้อยอะครับหลักร้อย
อุ้ยหลักร้อยเลยเหรอ
ไม่เกินพันนะครับไม่ถึงพันครับ
โอ้
หลัก
limited
อ่ะ
ร้อยครับ
สุด
ครับ
limited สุดๆนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูในแต่ละอันแต่ละชิ้นแต่ละคอลเลกชันกันดี
ๆครับ
อืมครับ
กว่า ดูซิว่าเหมาะกับอูเหมาะกับเกดนี่อันไหนดีนะ
<laughs>
ครับผม
คะแล้วก็อย่าลืมส่ง SMS มาด้วยนะคะวันนี้ค่ะแว่นคู่ใจของพันซ่าคืออันไหนทรงไหนนะคะส่งมา 4221441 นะคะของรางวัลของเรามี
ครับ
voucher แลกซื้อรองเท้าจากคุชชี่มูลค่า 4,000 บาทรออยู่
เอาละครับช่วงนี้ครับเดี๋ยวเรามาชมมิวสิกวิดีโอจากพี่กอล์ฟ พิชญะด้วยนะฮะ I Can Breathe ครับผมอยากส่งยังไงไหมฮะเพลงนี้
ค่ะไปดูกัน
I Can't Breathe ครับก็เป็นเพลงช้าที่สาวล้ำๆครับ
สาวล้ำๆโอเคมาชมกันเลยฮะ
ครับ
ไป
One day while my light is glowing, I'll be in my castle.
ทราบภารกิจ
มาแล้วช่วงนี้เราเรียกว่าช่วงเสียสตังค์กันดีกว่านะคะเราจะมาช้อปปิ้งกันค่ะ
ครับผมนะฮะ ใช่แล้วมาเดี๋ยวเรามาเจาะลึกนะครับถึงคอลเลกชันดีกว่านะฮะมีทั้งหมด2คอลเลกชันในตอนนี้ใช่ไหมฮะแต่ละรุ่นเนี่ยแต่ละคอลเลกชันเนี่ยมีจุดเด่นยังไงบ้างครับพี่ก๊อฟ
ครับ ครับ ตอนนี้มี2คอลเลกชัน
อ่ะ
ครับ
ซึ่งคอลเลกชันหนึ่งจะมี4 สี
อันนี้คืออันนึง
ฮะ
ใช่แต่ละคอลเลกชันหนึ่งจะมี4สีแต่วันนี้มี3สีมีคนสอยไปแล้วครับ
ค่ะ มีสาม อ๋อมีคนสอยไปแล้วระหว่างเดินมานะคะ
อ๋อมีคนสอยไปแล้วนะฮะ2 อันนะครับผม
ครับ
อันนี้คือคอลเลกชันหนึ่งอันนี้คือหนึ่งนี่สอง
ใช่นี่หนึ่งคอลเลกชันอันนี้ Seduction อันนี้ Primo ครับ
ค่ะอันนี้คืออันแรก
ใช่ครับ
ก็คือตัวนี้เนี่ยก็จัดว่าเป็นตัวท็อปหน่อยเพราะ
ใช่ครับ
ขายด
ราคาจะสูง
ใช่ครับ
ี
กว่าด้วยแล้วก็ขายดีกว่า
ครับ
อืม
ก็ถ้าคนที่หาความแบบแตกต่างหรือความที่แบบความแรงความชัดเจนของ
อืม
ค่ะ
แว่นเนี่ยก็จะเป็นรุ่นนี้แต่ถ้าคนที่แบบ
ครับ
เปรี้ยว
ไม่อยากแรงมากเป็นธรรมดาหน่อยก็อันนี้แต่มันก็ยังมีความแบบมี curve ของความแบบ point
อืม
sharp แบบขึ้นไปแบบมีความใช่
ความเปรี้ยวอ่ะความเก๋
ก็ยังมีความล้ำอยู่ในตัวอยู่
ความเปรี้ยวเยอะ ใช่
นะ
ครับ
อ่ะส่วนตัวถามเจ้าของแบรนด์ดีกว่าชอบอันไหนมากกว่ากัน
ครับ ก็แบบก็ชอบทั้งคู่
โอ๊ย
ถ้าทั้งคู่นะก็ลูกหลานทั้งคู่นะ
ใช่ลูกเราทั้งคู่เราก็ต้องชอบทั้งคู่
อืม ครับ
ครับ
ให้เลือก
ให้เลือก
แล้วหักมาคนละครึ่งมาต่อกันนะวะ
โอ้โหเอาทำเลยคอลเลกชันหน้าไง
อ๋อ
ข้างหนึ่งมีแบบเป็นแมวอีกข้างหนึ่งมันแบบนี่
<laughs>
อืม
limited ทำหนึ่งอัน
ครับ ฮะ
<laughs> ใส่เอง
ก็ อันนี้มันก็จะมีเรื่องของ detail ว่าอย่างโลโก้ที่ก็บอกว่ามันอยู่เป็นแผ่นเหล็กเล็กๆแผ่นบางๆอยู่ข้างในแล้ว
มี detail ยังไงบ้าง ค่ะ
ครับ
เคลือบทับด้วยสีชมพูนี่อีกทีใช่ไหมครับ
อันนี้ค่ะ
คือไม่หลุดกระเด็นออกมาแน่นอน
อ่าฮะ ไม่หลุดกระเด็นแน่นอนเนี่ยครับตรงนี้แล้วคือแต่ละอันสีจะไม่เหมือนกันอันนี้
อืม ค่ะ
สีชมพูนี้จะเป็นสีเงินเงิน
ทองทองว่า
สีเงินทองทองอะครับ
อ่า
อ่า
อันนี้เป็นสีเงินนะคะ
นี่สีเงินชมพูเป็นสีเงินแต่สีเวลาแว่นเราเป็นสีน้ำเงินเราจะทำตรงนี้เป็นสีทอง
ค่ะ
ให้มันแบบดูมีความแบบแตกต่างหน่อยครับ
อุ้ยเพิ่งสังเกตเห็นว่าในเลนส์เนี่ยมีตัว
อืม
G ด้วยใช่ไหมฮะ
มีตัว G กอล์ฟครับ
นี
อ๋อนี่ฮะมี detail มี
่
detail
อย่างนี้ถามถึงวัสดุนิดนึงได้ไหมคะ
ครับ ได้ครับ
มันทำมาจากอะไร
มันทำเป็นมาจาก acetate ซึ่ง acetate มันก็เป็นเหมือนที่แบรนด์ที่ทั่วโลกเขาใช้กันนะครับถ้ามันเป็นแบบ
มันทนยังไงบ้าง อืม มาตรฐานโลก
คือมันจะไม่ใช่พลาสติกนะครับมาตรฐานมันไม่ใช่พลาสติกนะครับมันเป็น
ค่ะ
acetate ซึ่งแบบมันมีความงอตัวสูง
อืมอืม
แล้วก็ อันเนี้ยครับมันจะก๊อปจะใส่สปริงไว้เวลาสำหรับเวลาคนที่แบบหน้าที่แบบมี
เอามันดียังไงมันดียังไงมันดียังไง
หน้าใหญ่
มันดียังไงคือมัน
สปริงที่เราพูดถึงคืออ๋อคนที่หน้าบานหน้ากลางหน่อยก็
ออกงี้ได้ครับ
หน้าบานนะฮะ
สามารถแบบว่าแปลได้
โอเคตรงตัว
คือถ้า คือบางหลายๆอันที่ก๊อฟเห็นว่าเวลาก๊อฟใส่แว่นแล้วก๊อฟรู้สึกทำไมมันเจ็บมันเจ็บตรงนี้
เออ
อ๋อมันหนีบใช่ไหมฮะ
จังเลยอ่ะเพราะมันกดแล้วมันไม่มีสปริงที่มันขยายออกอะ
อ๋
ครับ
ครับก๊อฟก็เลยรู้สึกว่า เนี่ยมันขยายได้มันก็จะดีมันจะรู้สึกว่าใส่แล้วเบา
อ อ๋อ
ใส่แล้วแบบเบาๆหน่อยอะไรเงี้ยครับ
อื
อืม ครับ
แต่เราชอบ detail ตรงนี้ที่มีแบบจึ๊กตรงนี้มันคืออะไร
ที่มีหางโอ้ยนี่อันนี้ทำยากสุดเลยครับ
ทำไมทำอันนี้ทำไมที่มามันคืออะไรคะรู้สึกว่าจะเป็นที่ทุกขาเลย
มันควร
อ๋อเป็นทุกรุ่นเลย
เป็นสไตล์
ตอนดีไซน์ออกมาก็อยากให้มันมีความแบบแตกต่างจากขาแว่นธรรมดา
ใช่ไหม
เออ
ซึ่งถ้าใครจะก๊อปก็ต้องใช้เวลาหน่อยยากนะ
<laughs> เออก็ดี <laughs> ดีค่ะ
มีดิมัน
เป็นไงฮะพี่เกดผมใส่ตัว
ก็น่ารักดีนะ
แล้วเลนมันก็จะเป็นUV
เป็นน้องแมว
400 แล้วก็ตัดแสงด้วยครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
ตัดแสงอาทิตย์ที่แบบแรงๆก็
ดีอ่ะ
ใส่ขับรถสบายตา
มี cutting มี curve ข้างในอะไรอย่างเงี้ยครับมี cutting ข้างใน
อือหือ อ่ะต่อไปอันนี้ก็ที่เราพูดกันไปเป็นแว่นยอดฮิตที่เหล่าบรรดาเซเลบใส่กัน
ครับ
หน้าตาเป็นแบบ cat eye
โอเคงั้นเดี๋ยวถ้าเกิดว่าแฟนๆเนี่ยถ้าเกิดว่าอยากจะติดตามอยากจะสนใจสินค้าเนี่ยต้องเข้าไปได้ที่ไหนครับพี่ก๊อฟ
เออจะอัปเดตแว่นใหม่เมื่อไหร่อะไรยังไงจะรู้ได้ไงอ่ะ
ก็ สามารถ พวกอัปเดตพวกรูปอะไรพวกนี้
ค่ะ
ครับ
เข้าไปดูที่ Instagram นะครับ
ครับผม
@omfgiwear ครับ
ด้านล่างนี้เลยนะฮะ
ใช่ ใครไม่ปิดมือถือเนี่ย
ตรงนี้เลย เออ
ถ้าพี่ก๊อฟไม่พูดก็คงไม่มีใครรู้นะ
มีเพจไหมหรือว่าสามารถสั่งได้ที่ไหนถ้าเกิดว่าไม่ได้มาเจอ
คือถ้าเป็นคนไทยอ่ะคือจะวางขายที่หน้าร้าน
มีที่ไหนบ้างบอกได้ไหมคะ
มีที่ตอนนี้มีที่สยามดิส
ค่ะ
ครับ
ก็คือร้าน Black Jack
อ่า
ครับแล้วก็มีที่น้ำคันไซ
ฮะ
ครับ
สยามสแควร์
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มี Sunglass Mania สยามสแควร์ซอย 9ครับน้ำคันไซซอย
อ๋อค่ะ ค่ะ อืม
ครับ
2มี House of Glass Central World
อือหือ
แล้วก็มี Niche Nation ทองหล่อมีเฉดที่ Marketplace ครับ
อืม อืม ค่ะโอ
โอ้
ครับ
นี่ฮะก็เป็นหน้าร้าน้ถ้าใครอยากไปลองก็ไปได้หรือว่าจะสั่งทางออนไลน์ก็ได้ใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับ
ได้เหมือนกัน
มาถึงช่วงนี้เดี๋ยวให้ฝาก
ครับ
ธุรกิจนิดนึงดีกว่าแล้วก็ผลงานด้วยผลงานในที่นี้ก็ทั้งเพลงแล้วก็อันนี้เลยทั้งผลงานทั้งแว่นด้วย
ก็ ฝาก <laughs> ผลงานธุรกิจก็แว่นก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับก็เข้าไปดู
ค่ะเต็มที่
@OMFG Eyewear นะครับก็จะ
ค่ะ
มีอัปเดตรุ่นใหม่เมื่อไหร่นะครับก็ ถ้าใครยังไม่มีก็รีบจับจองนะครับเพราะว่า Cat Eye ก็ใกล้แล้วครับ เราเหลือเต็มที
<laughs> นะคะต้องรีบ
ครับใกล้จะหมด ครับ
เหลือเป็นหลัก10แล้วนะฮะหน่วย10จากทำมา100ใช่ไหม
ไปดู เอาผลงานเพลงผลงานเพลงผล
limited
ผลงานเพลงก็
งานเพลงบ้าง
ครับ
ตอนนี้ทำอยู่
มีละครไหมละคร
ตอนนี้ผลงานเพลงก็ทำอยู่แล้วก็จะเร็วนี้จะปล่อยส่วนละครก็มีละครเรื่องลูกหนี้ที่รัก
อุ้ย
กับเต้ยจรินพรครับ
นาน
ครับ
แล้วก็มีระเบิดเที่ยงแถวตรงเป็นซิทคอมแล้วก็มีเล่นกับปาวลีอีกเรื่องหนึ่งครับ
ครับ
อืม
วุ่นนักรักหรือหลอก
โอ
ครับ
้
แล้วก็จะมีอีกเรื่องหนึ่ง
งานเยอะมากเลยนะฮะ
มีอีกเรื่องหนึ่งอีกนะคะโอ้โห
ครับ ครับ
มีอีกนะฮะ
มีเวลานอนไหมคะ
ครับ
ครับ
ก็ ตอนเวลา
พักผ่อนบ้าง
จะนอนก็
เออ
นั่งดีไซน์แว่นไป
โอ้
โหทำงานได้ทุกด้านจริงๆนะฮะพี่ก๊อฟเนี่ยสุดยอดเลย
ขยันมาก นี่ ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาพูดคุยกับเราแล้วก็เอาของเจ๋งๆซ่าๆ
ครับ
ครับ
มาโชว์กันในวันนี้นะคะก็ติดตามให้ดีกับแว่นยี่ห้อนี้มาแรงแน่นอน
ใช่ครับผม
ครับ
O.M.F.G ของคุณกอล์ฟ พิชญะนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆค่
ขอบคุณมากครับยินดี
ขอบคุณครับพี่ก๊อฟ
ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อย่าลืมส่ง SMS มาด้วยช่วงหน้าจะมาแจกของรางวัลกันแล้วนะคะ
ใช่ครับ
แว่นคู่ใจของพันซ่าคืออะไรทรงไหนแบบไหน
ของรางวัลนี่แจกกันเลยเหมือนกันใช่ไหมฮะวันนี้นะครับ voucher แลกซื้อรองเท้าครับจากคุชชี่ครับมูลค่า
ยี่ห้ออะไร ค่ะ
4,000 บาทนะครับผม
นี่อ่ะงั้นเดี๋ยวช่วงนี้เราไปดูมิวสิกวิดีโอที่ในนี้เนี่ยเราจะเห็นแว่นเก๋ๆเปรี้ยวๆเต็มเลย
ล้ำล้ำ
ล้ำล้ำ Far East Movement นะคะ Like a G6 ค่ะ
ครับ
ทราบภารกิจ